ท่ามกลางวิกฤตที่เปลี่ยนแปลงโลก คุณพร้อมเผชิญหน้า สมรภูมิการลงทุนบนโลกใหม่หรือยัง Battle Strategy กลับมาอีกครั้งกับหัวข้อ New World New Value ปฏิวัติการลงทุนสู่โลกใหม่ พร้อมด้วยเหล่าแม่ทัพที่จะเปิดประตู พาคุณก้าวสู่อนาคต แห่งโลกการเงินการลงทุนไปด้วยกัน คุณพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทย คุณอาทิตย์ นันทวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัดมหาชน คุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเจมาร์ทจำกัดมหาชน คุณกวิน กาญจนพาสประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน คุณธนวัฒน์ เลิศวัฒนารักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท เจเวนเจอร์ จำกัด คุณพีรพงษ์ จรูญเอก ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Origin Property จำกัดมหาชน คุณสุรชัย เชษฐ์โชติสัตย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชน คุณนพนวลพันธ์ ภวสันต์ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมเทคโนโลยีทางการเงิน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต คุณกสินพจน์ เตชาหัวศิลป์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทคริปโตไมล์ แอดไวซอรี่ จำกัด และคุณประยุทธ์ สุภวราพงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Elite Consulting Group จำกัด และ Rapids Thailand ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนร่วมงาน เพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้ฟรีทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบทเทิลสเตรทจี ดอท ไลฟ์ และรับชมไลฟ์วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ในช่องทางเดียวกัน Presented by เอส ซี บี และหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ